ในที่สุดก็ หนึ่งแสน sub แล้วครับ เอาเป็นว่าขอบคุณทุกคนมากๆจริงๆที่พาผมมายังจุดนี้ ยังไงก็ตามแต่หลังจากนี้เป็นต้นไปนะครับ เราจะพยายามทำคลิปวิดีโอให้เป็นระบบมากยิ่งขึ้น และก็จะพยายามลงคลิปให้บ่อยมากขึ้นด้วยในขณะเดียวกัน ยังไงรอรับชมได้เลยครับ ทีนี้ตั้งแต่เราเปิดช่องนี้มาเนี่ย ก็กำลังจะครบปีแล้ว เพราะว่าช่องนี้เนี่ยเปิดในตอนปีใหม่ ปีนี้พอดี ดังนั้นถ้าเกิดว่าสิ้นปีนี้เมื่อไหร่ ช่องนี้ก็จะอายุครบหนึ่งปีพอดีนั่นเองครับแต่ทำช่องมาก็ตั้ง เก้า เดือนแล้ว แต่ก็ไม่เคยมาแนะนำตัวเองเลยเนาะ เพราะงั้นวันนี้เราจะมาทำคลิป คิว แอนด์ เอ กันครับ ซึ่งผมนั้นได้ทำการไปรับคำถามมาจากโพสต์ที่มาขอบคุณ หนึ่งแสน sub ก็นั่นแหละเออเริ่มจากคำถามแรกเลย ชื่ออะไร อายุเท่าไหร่ เอาเป็นว่าหลายๆคนน่าจะยังไม่รู้ เพราะว่าหลายๆคนจะเรียกผมว่าพี่หน้าแมว หรือว่าเอพิลหรืออะไรก็ตามแต่ แต่ว่าใครที่ตามผมมาตั้งแต่ช่องเก่า ช่องมิวกี้นะครับ เขาจะรู้กันว่าผมนั้นชื่อโชใช่ ชื่อโชกุน แต่เรียกโช โอเคไหมอ่าแต่จะเรียกอะไรก็ได้ตามแต่ใจจะสะดวก ส่วนอายุใบ้ไว้ให้ฟังว่าผมอายุ สอง เอ็กซ์ นะครับ ยี่สิบ ขึ้นนะเออ ไปหากันเอาเองใน live stream คำถามต่อมาทำไมถึงมาทำ YouTube คือถ้าให้พูดตามตรงตั้งแต่ผมเรียนจบมาเนี่ย ก็เคยไปทำงานมาหลายอย่างเหมือนกัน อาจจะไม่ได้เยอะมากหรอก แต่ก็เคยไปทำทำมาเหมือนกัน ซึ่งจะไม่มีอะไรเลยที่รู้สึกว่าตัวเองทำแล้วมีความสุขเท่ากับการทำ YouTube ผมก็เลยไปทำงานเก็บเงินมาแล้วก็มาจริงๆจังๆกับการทำ YouTube สักตั้งหนึ่งครับ ผมก็ใกล้จะหมดเวลาแล้วแหละ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะไปไหวหรือเปล่ารอดูแล้วกันเนาะ <laughs> ต่อมาทำไมถึงต้องเป็นแมว สืบเนื่องจากคำถามก่อนหน้านี้ ตั้งแต่เรียนจบผมก็ไปทำงานมาหลาย ๆ งานถูกต้องไหมซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือผู้ช่วยสัตวแพทย์ครับ ผมเคยไปทำงานอยู่ในโรงพยาบาลสัตว์มาประมาณปีกว่าๆ ตอนแรกอะผมเป็น dog lover คือชอบหมาเนี่ยแหละ แต่พอไปทำงานที่โรงพยาบาลสัตว์ปุ๊บแมวน่ารักกว่าว่ะ ก็เลยย้ายลัทธิจากคนรักหมากลายเป็นคนรักแมวแทนครับ ไปเป็นทาสแมวอะจ้ะทำ YouTube มาตั้งแต่เมื่อไหร่ เอาจริงเนี่ยผมทำ YouTube มาก็นานมากๆแล้ว น่าจะประมาณ สิบ ปีก่อนแล้ว ซึ่งคลิปวิดีโอแรกผมยังจำได้อยู่เลยนะว่าผมเหมือนทำคลิปวิดีโอสอนโหลดเพลงไม่ติดลิขสิทธิ์ของ YouTube มั้ง หลักๆก็คือทำมานานมากแล้วครับ แต่ก็ทำทำหยุดหยุดทำทำหยุดหยุดนะครับ แล้วก็มาจนครั้งนี้เนี่ยจริงจังจริง ๆแล้วนะครับ เพราะว่าเปิดช่องใหม่เลยเนาะ แล้วก็ต่อมาคำถามนี้เป็นคำถามที่ผมรู้สึกชอบมากๆเหมือนกันเนาะ ชื่อช่อง April After Fool เนี่ยมาจากไหน เอาจริง ๆ มันมาจากวันเกิดของผมครับ April ก็คือเมษา After คือหลังจาก Fool ช่อง สาม คือโดนหลอกไปแล้ว ทุกคนจะรู้ว่าเดือนเมษาวันที่ หนึ่ง คือวัน April Fool Day ใช่ไหมครับ เมษาหลังโดนหลอก โอเคไหมนั่นแหละที่มาชื่อช่องแค่นั้นเลย วันเกิดผมครับ มีใครในวงการที่เป็นไอดอลซึ่งไอดอลก่อนอื่นเลยมันแปลว่าอะไรนะ มันหมายถึงว่าแบบคนที่เรารู้สึกว่าเราอยากจะเอาเป็นเยี่ยงอย่างใช่ไหมถ้าเกิดว่าเป็นคนไทยผมมองว่าก็น่าจะพี่เอก Heartrocker แหละ คือส่วนตัวผมเองผมก็รู้สึกว่าอยากจะเอาตัวเองไปอยู่ในจุดที่ว่ามา live stream ครั้งเดียวแล้วก็มีเงินจ่ายค่าน้ำค่าไฟค่าอินเทอร์เน็ตค่าทุกๆอย่างโดยที่ live stream เดียวอ่ะมันเรียกไอดอลได้ไหมออกแนวอิจฉามากกว่าเนาะแต่ไปอิจฉาเขาก็ไม่ถูกเพราะว่าพี่แกเขาพยายามมาหลายปีแล้ว ผมเพิ่งมาทำได้ปีนี้เองใช่ไหมรู้จักกับพวกพี่เทมพี่แป้งบอยได้ยังไง คำตอบง่ายมากครับ เพราะว่าพี่เบนลิซิโบเนี่ยเขาจะมีทีมของเขาใช่ไหมชื่อว่า สอง สาม สี่ ทีม ซึ่งมันจะมีช่วงหนึ่งที่เขาเปิดรับสมัครสมาชิก ซึ่งผมเองก็ไปทำการสมัครตามภาษาคนที่ไม่มีคนรู้จักในวงการ เราก็รู้สึกว่าเราอยากจะมีคนรู้จักกันเนาะอารมณ์ทำนองนั้นผมก็เลยไปสมัคร แล้วก็ได้เข้ารอบมา
คนต่อไปนะครับผมโชว์นะครับผมเย้
คน <coughs> คนต่อไปโชว์เดี๋ยวผมขอบอกไว้ก่อน ว่าคนเนี้ยคือตัวเต็ง
คน
ตัวเต็งของหลายคน
ก็กลายมาเป็นเด็กฝึกงานสักพักหนึ่งก็ได้ไป live stream อัดคลิปกับพี่แป้งกับพี่เทมกับคนในตี้ดีซีโร่เอยอันเซฟมิวฮิมิกิเอยอะไรอย่างเงี้ยอยู่ระยะหนึ่ง สนใจเปิดให้สมัครสมาชิกเพื่อดูเบื้องหลังวิดีโอไหม ผมว่าจริงๆไม่ต้องเสียตังค์สมัครสมาชิกก็ได้ครับ แค่มาถามผมใน Discord หรือว่าเดี๋ยวผมตอบให้ฟังเลยก็ได้ว่าเบื้องหลังการตัดต่อตัวไทม์ไลน์หรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็จะประมาณนี้ครับ ซึ่งคุณจะเห็นได้ว่ามันจะมีการตัดต่อตรงช่วงเสียงพูดค่อนข้างเยอะ เพราะว่าอย่างผมเนี่ยผมจะทำการอัดโดยแยกเสียงพูดตัวเอง เสียงพูดคนอื่น แล้วก็เสียงเกม ซึ่งผมจะทำการปรับเสียงนู่นนี่นั่น หรือว่าบางครั้งเนี่ยเอาคลิปวิดีโอในช่วงท้ายๆมาใส่ด้านหน้า ก็เคยแล้วเหมือนกัน ดังนั้นมันเลยทำให้คลิปวิดีโอของผมเนี่ยตอนอัดเป็นยังไง ตอนตัดเสร็จออกมาเนี่ยมันจะคงเค้าความเป็นตอนอัดเนี่ยประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แค่นั้น ดังนั้นถ้าเกิดว่าผมไป co-op กับคนอื่น แล้วคุณเห็นว่าคลิปวิดีโอของผมเวลาตัดออกมาแล้ว รู้สึกว่าบทพูดหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยมันแตกต่างจากคนอื่น อันนี้คุณไม่ต้องแปลกใจ เพราะว่าผมตัดแก้อีกทีนึง ถ้าเกิดว่าใครมีอะไรสงสัยก็ลองเข้ามาใน Discord แล้วก็มาถามกันดูก็ได้ ถ้าเกิดว่าผมรู้สึกว่าผมอยากจะมาตอบ ผมก็จะมาตอบนะครับ ใช้โปรแกรมอะไรตัดต่อ ผมใช้โปรแกรมตระกูล Adobe ทั้งหมดเลยในการตัดต่อ ซึ่งมันเป็นโปรแกรม Subscription ที่ต้องจ่ายรายเดือนเนาะ เสียเดือนละพันกว่าบาทก็นั่นแหละจ้ะดูคลิปกันบ่อยๆนะครับ ผมจะได้มีเงินมาจ่ายค่า Subscription โปรแกรมตัดต่อ แต่ถ้าเกิดว่าคุณจะบอกพี่ก็ใช้ crack สิพี่ ไม่ต้องเสียเงินด้วย พูดอะไรอะใช้โปรแกรมที่เป็นของแท้ไม่มีตังค์ไม่ใช่เหตุผลครับ มันไม่ดีฮะทำ mod เองยากหรือเปล่า ใช้อะไรทำก่อนอื่นเลยที่ผมทำใน Shorts เนี่ย มันไม่ใช่ mod มันคือ plugin นะครับ ตอนผมเขียนสคริปต์หรืออะไรพวกนั้นเนี่ย ผมใช้ Visual Studio Code ครับ ผมเองก็ไม่ใช่ครูอ่ะ ก็แนะนำว่าลองไป search หาใน Google ดูแล้วกัน คลิปวิดีโอสอนแบบภาษาไทยอาจจะไม่ค่อยมี แนะนำก็ไปเรียนภาษาอังกฤษเนาะเพราะว่าส่วนใหญ่เป็นคลิปสอนภาษาอังกฤษอะถ้าได้ภาษาอังกฤษคุณน่าจะเรียนได้ผมว่า คิดจะเปิดเซิร์ฟเวอร์เล่นกับผู้ติดตามหรือเปล่า คิดว่าถ้าเกิดว่าเป็นเซิร์ฟเวอร์ที่เปิดตลอดเวลาแล้วให้คนเล่นสามารถเข้ามาเล่นแบบ Survival ในเกมได้คิดว่าน่าจะไม่เปิด เพราะว่ามันค่อนข้างจะยุ่งยากทั้งต้องเขียนระบบ plugin ทุกๆอย่างเอง แล้วก็ไหนจะเรื่องค่าเช่าเซิร์ฟเวอร์อีกมันใช้เงินเยอะมาก ซึ่งผมเองตัวคนเดียวไม่ไหว เพราะงั้นถ้าเกิดว่าจะเปิดเนี่ยอาจจะเป็นอีเวนต์เล็กๆ ที่เปิดเฉพาะ live stream แค่แบบชั่วโมง สอง ชั่วโมง สาม ชั่วโมงเฉพาะตอนไลฟ์จบก็คือจบ แล้วก็ไม่ได้เปิดต่อเนี่ยคิดว่าน่าจะทำได้ ซึ่งก็มีแผนจะทำในอนาคต แต่ว่ายังไม่ใช่ตอนนี้เพราะว่างบไม่พอ เพราะงั้นดูคลิปกันเยอะๆนะครับ กดไลค์คอมเมนต์ทุกๆอย่างไปเลย มันจะได้ช่วยดันอัลกอริทึมช่องผมหน่อย แล้วก็คำถามสุดท้าย พี่เป็นเกย์หรือเปล่า เอาจริงไหมผมเป็นหนึ่งคนที่มีปมเรื่องนี้ค่อนข้างเยอะมากๆในตอนเด็ก ไม่รู้เป็นอะไรชอบมีคนมาสงสัยว่าผมแม่งเป็นเกย์หรือเปล่าตั้งแต่ยังเด็กละ บอกตามตรง ผมแม่งก็คือผู้ชายธรรมดาบริสุทธิ์ร้อยเปอร์เซ็นต์นี่แหละ มันมีอะไรทำให้คุณคิดว่าผมเป็นเกย์วะ เจอกันจ้ะ แล้วก็ขอบคุณสำหรับแสน sub ด้วยนะครับ ขอบคุณมากจ้ะ